การปั๊มผู้ติดตาม TikTok หรือว่าการเพิ่ม follow TikTok นั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเราใช้แค่เพียงลิงก์ TikTok ค่ะ กับ username TikTok นะคะ 2 อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ในการปั๊มผู้ติดตาม แล้วก็ก่อนที่เราจะไปปั๊มผู้ติดตามเนี่ย ก็อย่าลืมกฎเหล็กนะคะ นั่นก็คือเราต้องเข้าไปที่ Account ของเราก่อนนะคะ แล้วก็ไปตั้งค่าบัญชี Account ให้เป็นสาธารณะค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอด TikTok จะไม่ขึ้นค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีปั๊มผู้ติดตาม TikTok ค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องบอกด้วยนะคะ ว่าวิธีการปั๊มผู้ติดตาม TikTok เนี่ยเป็นวิธีที่ปลอดภัย แล้วก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยนะคะ ตัวอุ้มเองนะคะ ทดลองทำมาแล้วหลายครั้งค่ะ Account ก็คือปลอดภัยดี แถมเรายังสามารถทำได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการด้วยนะคะ ก็คือไม่มีข้อจำกัดค่ะ เอาละค่ะหากคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเข้าไปในโปรแกรม LINE นะคะ พิมพ์ @followmk จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็เริ่มทักแชทคุยกับแอดมินได้เลย โดยที่วันนี้เนี่ยอุ้มจะลองใช้บริการปั๊ม Follow TikTok แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ อันนี้คือราคา Follow TikTok แบบบัญชีคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ 100 ฟอลค่ะ สูงสุดก็คือ 20,000 ฟอลค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากได้มากกว่านี้เนี่ยก็ลองสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนของวันนี้อุ้มจะลองใช้บริการที่ 100 ฟอลค่ะ ซึ่งเราเองก็ได้มีการสอบถามแอดมินนะคะ ว่ารอยอดนานไหม และแอดมินก็การันตีค่ะว่ารอยอดไม่นานอย่างแน่นอน หลังจากเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะแอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้เราค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนะคะ เป็น QR code โอนเงินเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินแบบนี้ค่ะ หลังจากนี้นะคะแอดมินเนี่ยจะเริ่มทำงานให้เราเลยทันทีโดยที่ไม่มีรอคิวค่ะ ต่อไปนะคะไปเปิดหน้า TikTok ของเราขึ้นมาค่ะ กดคำว่าแชร์โปรไฟล์ จากนั้นนะคะกดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์มาส่งให้แอดมินแล้วนำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางในแชทแบบนี้เลย ก่อนที่แอดมินจะไปปั๊มฟอลนะคะ เขาจะสรุปยอดเก่าให้เราดูก่อนค่ะ ยอดเดิมของอุ้มนะคะ มีอยู่ที่ 3,389 follow ค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 3,389 follow ค่ะ refresh หน้าจอรอไม่นานนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ยอด Follow ขยับไปอยู่ที่ 3,503 Follow แล้วค่ะ จากเดิมนะคะ 3,389 ตอนนี้เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอน นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถกดเข้ามาดูผู้ติดตามใหม่ได้ด้วยค่ะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเรานะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊มผู้ติดตาม TikTok จากในคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าจำนวนผู้ติดตาม TikTok หรือว่าจำนวนช่องกลางเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็จากที่จับเวลาเนี่ย1นาทียอด Follow ก็ขึ้นแล้วค่ะ แถมยอดที่ขึ้นนะคะยังขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย แล้วที่สำคัญนะคะ จากที่จับเวลา1นาทีใช่ไหมคะ ยอดขึ้นแล้ว นั่นแหละค่ะ หากคนไหนนะคะกำลังมองหาร้านที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้นะคะ รวมไปถึงอยากได้ร้านที่ไว้ใจได้ทำแล้วได้ยอดจริงได้ยอดไวนะคะ ขอแนะนำร้านนี้เลย เขามีชื่อว่าร้าน Special Fast ค่ะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followmk รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยค่ะ ซึ่งเวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยทุกคน ร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มีแอดมินเยอะมากเลยนะคะ คอย support ตลอดเวลา เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ